ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
ครับ
ะ
ั
สวัสดี
สวัสดีคุณ
บสวัสดีคุณพ่อ
ครับ
พ่อนะคะ
ปู่สมนะครับผม
ครับ
นี่ก็เดินทางมาเนี่ยตามแนวทางของคุณพ่อปู่สมที่บ้านเนาะ
ครับ
นะครับผมชุดต่องวดนะครับ
ครับ
ก็คือมารอบก่อนหลังจากที่เลขออกมาคุณพ่อก็เลิกคำนวณสูตรคำนวณไปแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับเลิกแล้วครับ
อ๋อครับครับผม
เพราะว่าคำนวณแล้วมันเฉียดมันฉาดแล้วก็ มันไม่ค่อยจะเข้าเต็มๆมาก็เลย
เลิกทำไปเลย
เลิกเลยดีกว่าครับ
ครับ แล้วเลข61กับ69นี่คุณพ่อได้ซื้อบ้างไหมงวดก่อน
ไม่ครับไม่ได้ซื้อเลยครับไม่ได้แตะต้องเลยแม้แต่บาทเดียว
ไม่ได้ลงเลยสักบาทเดียวใช่ไหมพ่อ
ไม่ไม่ครับ
อืมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นพ่อทำไมปู่ให้แล้วคนในครอบครัวซื้อไม่ได้เลย
ก็คือวันนั้น มัวแต่ไปทำงานอยู่ทำธุระนู่นนี่นั่นก็เลย ทำไปทำมาก็เลยสายแล้วลืมได้ด้วยอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยไม่ได้เอาใจใส่ตรงนั้นด้วยแหละครับบางทีเรามัวแต่ไปกรีดยางมั่งไปหยอดน้ำกรดมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นะครับ ก็เลยมันล่วงเลยเวลาไปแล้วครับ
ครับ
ก็คิดว่าไปซื้อไม่ทันแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เลยสักบาทนะครับ
ครับที่ปู่ให้ถูกมาทุกงวดทุกงวดคนในครอบครัวถูกไหมพ่อ
ถามว่าคนในครอบครัวถูกไหม ตั้งแต่นั่นมาคนในครอบครัวไม่เคยได้เลยครับ
โอ้ FC ก็ถูกกันเป็นหมื่นเป็นแสนคนในครอบครัวไม่ถูกเลย
ครับ ไม่ครับไม่เคยได้ซื้อเลยมากกว่าครับ
อืมครับผม
ข้อนี้คือไม่ได้ซื้อจริงๆครับอันนี้ไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าไม่ได้ซื้อจริงๆครับเพราะว่า
ก็คือเคยซื้อ
คือ แม่บ้านเขาเคยซื้อแต่ซื้อแล้วก็พลาดอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยเขาตัดสินใจบอกไม่ซื้อดีกว่าอย่างนี้ แต่ขอให้แต่เข้ากับ
อืม
FC เข้าไปแล้วกันอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเข้ามาเนาะอย่างนี้นะครับ
เหมือนปู่ท่านตั้งใจจะมาโปรดภายมาบอกให้ FC ถูกอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ <clears throat>
เคยซื้อแล้วเลขมันเคลื่อน
แต่อันนี้ก็เคยคิดว่าจะซื้ออยู่เหมือนกันนะครับแต่อันนี้แบบเรา กลัวจะซื้อไปแล้วมันก็จะคลาดเคลื่อนอย่างนี้นะครับ
อืมครับ
เรา ไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้ด้วยอย่างนี้นะครับ
ครับถ้าเลขมันเคลื่อนมา
ครับ
FC ที่ลงทุนกันเยอะๆก็จะนี่เนาะ
ครับ
เสียเนาะพ่อเนาะ
ครับมันจะเสียตรงนี้ไงครับ
อืม
เนาะ
ครับครับผม
อืม
ยังไงก็วันนี้ก็มาตามแนวทางของคุณพ่อเห็นคุณพ่อว่าฝันดีแล้วใช่ไหมตั้งแต่ต่องวดพ่อ
อ๋อฝันมา2-3วันแล้วครับ ฝันว่าขับรถคันนี้อีกแล้ว
ขับรถกระบะคันคู่ใจนี่ใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ ผมขับเข้าอุโมงค์ เข้าอุโมงค์อย่างยาวเลยนะครับ
ครับ
ขับเข้าอุโมงค์อ่ะแบบคือผมใจผมก็คิดว่าน่าจะติดหลังคามั้งอย่างนี้นะแบบมันเข้าไปในช่อง เป็นรูไปเลยนะครับมันเข้าใน อุโมงค์อ่ะแบบคือมันต่ำมากอะครับ แล้วผมขับเข้าไปได้ยังไงอย่างนี้นะครับ ขับไปยาวมากเลย
ครับ
นี่แหละ ขับคันนี้เข้าในช่องอุโมงค์ตลอดเลย ก็นั่งขับไปตามรถสิบล้อที่อยู่ข้างหน้าครับ ก็ขับไปเรื่อยๆขับไปผมใจก็คิดว่าน่าจะชนหลังคาแน่ละอย่างเงี้ยเพราะว่ารถเราหลังคาสูงด้วยอย่างนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ขับไปได้สบายๆนี่แหละ
อืม ครับ
ครับ นี่แหละผมก็เลยฝันมาช่วงนี้แหละครับ
ก็คือหลังๆมานี่ฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้วใช่ไหมพ่อ
ฝัน ครับอันนี้ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้อีกแล้ว
ครับ
ครับ
รู้สึกว่าคุณพ่อฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นี่ออกมาแล้วบนล่าง3ตัวบน2ตัวล่างก็มีนะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
แต่ก็เลยฝันก็เลยผมก็เลยว่า ถ้าฝันมาในลักษณะนี้ผมก็เลย จับตัวขึ้นมาแล้วอย่างนี้นะครับ
อืมจับในทะเบียนรถ4ตัวนั้นใช่ไหมพ่อ
จ้ะ จับขึ้นมาแล้ว
ครับ
แต่ผมก็ คิดออกมาแล้วด้วยอย่างนี้นะครับเนาะ
ครับครับจับตัวไหนพ่อที่คุณพ่อจับ
ก็ผมจับ360ครับ
360
ครับ
อืม
360ตัวเดียวประตูเดียว แล้วก็2ตัวก็มี
ครับ
แต่2ตัวมันมีขยับอยู่นิดนึง
ครับ
ครับ
ตัวไหนพ่อ
36
36
42เอ้ยไม่ใช่42ครับถูกแล้ว
36 กับ42
จ้า
อืม
36ก็ตัดเอาในเลข3ตัวนะคะ
ครับ
360
ครับ
อืมเป็น36ไปอีกตัวหนึ่งก็ได้
ครับ
36เป็นเลข2ตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
สังเกตว่าคุณพ่อฝันเห็นรถคันนี้ทีไรไม่เคยพลาดเลยนะพ่อเนาะ
ก็อาจจะ ก่อนๆนั้นก็ไม่เคยพลาดครับ ก็มีแต่ฝันมาแบบนี้ก็เราก็ไปจับ ทางโน้นทางนี้มามันก็อาจจะเข้าอย่างนี้นะครับ
ครับผม
แต่อันนี้รอบนี้ไม่รู้จะยังไงเนาะครับเนาะเพราะว่าคำฝันเนาะ
ครับ คุณพ่อมันเคยออกในทะเบียนรถนี่กี่งวดแล้วครับที่คุณพ่อฝันเกี่ยวกับรถ
เรา เคย3งวดแล้วครับ
อืม
3งวด2ตัว2ตัว1ครั้งนอกนั้นก็3ตัวหมดเลย
ครับ ถือว่าเป็นรถที่อันนี้ดีนะพ่อเนาะแบบเออคู่ใจ
คู่ใจครับ ครับ
ก็คือให้โชคให้ลาภตลอด
ครับ
ไม่ว่าใครจะมาก็ถูกตลอด
แต่ ครับแล้วก็คราวนี้ก็คือผมขับ ตามรถ10ล้อเข้าอุโมงค์อะครับ ผมกลัวว่าจะติดหลังคาไหมแต่ก็ไม่ติดครับก็ไปได้เรื่อยๆ ไปได้ตลอดเลยครับอย่างนี้นะครับแต่เข้าในช่องนั้น
ครับ
ก็เลยว่าพอไปเสร็จแล้วผมก็กลับมาอย่างนี้นะครับ
ครับ
กลับมาก็ผ่านเฉยเลยครับในช่องเดิมช่องรูตรงนั้น
อืม ครับ
คือมันเป็นช่องอุโมงค์แบบคือเรามองข้างนอกไม่เห็นเลยนะครับ
มืดหมดเลยใช่ไหมพ่อ
มืดหมดเลยคือเราขับ ช่องเข้าช่องไปได้ยังไงอย่างนี้นะครับ
อื ม
นี่แหละแล้วผมก็เลยมาจับเป็นตัวเลขขึ้นมา
ครับ
อย่างนี้นะ เผื่อใครมีบุญญาบารมีแล้วก็อาจจะมีโชคมีลาภด้วย
ครับ
อย่างนี้เนาะครับเนาะ
ครับทะเบียนเต็มๆมันเลขอะไรพ่อทะเบียนรถเต็มๆ
ครับก็ทะเบียนเต็มๆ4236ครับ
4236
ครับ
อืม4236นะครับทะเบียนเต็มๆของคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นะครับยังไงถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่คุณพ่อจับให้ก็ไปจับเองในทะเบียนรถก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับผม
4236นะครับ
แต่ก็ที่ผมจับออกมา3ตัวก็คือ360
นอก ครับ
ครับ4236อย่างนี้นะครับ
แล้วนอกจากคุณพ่อฝันเกี่ยวกับรถแล้วอย่างอื่นมีอะไรอย่างอื่นมีไหมพ่อ
อ๋อยังไม่มีอะไรอีกเลยครับ ก็ได้แค่นี้ครับ
ครับฝันเกี่ยวกับรถอย่างเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
เนาะ ใช่ครับ
อืมครับผม
ก็ฝันได้แค่นี้ครับ
ครับครับฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ
เนาะ ครับทะเบียนรถคันนี้ครับ
อืม
ถ้างวดนี้ถ้าเขาขยับมาให้อีกก็ถือว่า โชคดีไป
ครับ
นะครับอย่างนี้
ก็คือทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณพ่อฝันในลักษณะที่ว่าเกี่ยวกับรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างพ่อพอจะจำได้ไหมครับ
ก่อนๆนั้นถามว่าขับรถแล้วเราขึ้นที่สูง
ครับ
หรือก็ยังไงบางทีก็ขับรถไปเราไปขึ้นต้นไม้สูงอย่างนี้มัน
ครับ
ก็มีหลายรูปหลายแบบอะครับแล้วแต่คำฝันนะเนาะ
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าในลักษณะก็คือขับรถ
แต่ ครับอันนี้ได้ขับรถ
ครับ
ขึ้นครับ
ครับผม
นี่แหละ
ก็คือในลักษณะความฝันของคุณพ่อเนี่ยฝันว่าได้ขับรถแต่ว่าจะฝันในลักษณะคนละแบบ
ครับ
ขับไปนู่นไปนี่
ครับก็แล้วแต่
อืม
คำฝันเหตุการณ์เขาจะพาไปถึงยังไงอย่างนี้ครับเนาะแล้วเราก็จับจุดเอาตรงนั้น
ครับ ครับ
ครับ
ที่คุณพ่อตีใส่360ก็คือว่าลอดอุโมงค์มันกลมๆใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับมันเป็นช่องยาวไปเลยอะครับ
อ๋อ ครับแล้วอุโมงค์มันกลมๆใช่ไหมพ่อ
ช่องยาวมันใช่มันกลมไปแบบมันกลมไปเลยนะคือมันยาวไปเลยนะครับคือเราขับไปก็คิดว่าจะติดหลังคาข้างบนนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
มันช่องต่ำแต่ก็ขับไปก็ไม่เป็นไรครับก็ขับไปได้
ครับผม
นี่นะครับ
เหมือนประมาณว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปแล้วมันก็จะเป็นเรื่องดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
มันจะรอดไปได้อย่างงี้นะพ่อเนาะ
ครับรอดไปได้ครับนี่แหละจนผมบอกโอ้
อืม
ไปได้ยังไงอย่างนี้นะ
ครับ
มันก็แปลกอะขับตามรถสิบล้อไปอย่างนี้นะครับแต่สิบล้อเขาเข้าไปแป๊บเดียวเขาหายไปเลยทีนี้ผมก็เลยขับไปคนเดียวไปเลยขับไปเฉยๆนี่แหละ
อืม ครับ
นี่แหละ
เหมือนว่าในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องดีเนาะพ่อเนาะฝันในลักษณะนี้
ครับ นั่นแหละครับเนาะ
ครับ ไม่แน่อาจจะมีคนถูกเงินแสนเงินล้านกับปู่อีกก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับผมก็ภาวนาให้เราได้โชคแบบนั้นครับเนาะครับเนาะ
อืม ครับ
ครับเมื่อเขามาทางนี้
ครับ
ก็ทุกคนทุกท่านที่ว่ารอความหวังตรงนี้บางทีท่านอาจจะเป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้ท่านหลุดหนี้หลุดสินเขาไป
ครับ
เนาะครับเนาะ ไม่มากก็น้อยก็อยู่ที่ความปรารถนาของท่านเอง ที่ท่านจะ เชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็สุดแล้วแต่ท่านเนาะ
ครับ
ครับ
ให้ไว้เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
อยู่ที่ จะให้ไว้เป็นแนวทางต่อไป
ครับผมก็คือคนที่ถูกกับปู่กับคุณพ่อมานี่ก็มีไม่น้อยนะพ่อเนาะ
นะครับ ครับ
ก็มีเยอะนะครับ
เยอะอยู่ครับ
คนที่ได้โชคได้ลาภมาก็นับไม่ถ้วน
ครับ
นะครับเอาไว้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดมินจะมาถามพ่อใหม่นะครับว่ามีฝันเพิ่มเติมหรือเปล่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อปู่สมมากๆนะคร
คร
ค่ะขอบคุณ
ับขอับคุณครับ
บสวัสดีครับดีครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นความฝันของคุณพ่อนะคะเนาะก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อมีแนวทางเพิ่มเติมนะคะเป็นเพียงแนวทาง เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ